เรื่องจริงบนเรือโบราณที่หนังยังไม่เคยเล่า ถ้าคุณเคยดูหนังเกี่ยวกับเรือโบราณ โจรสลัด หรือการผจญภัยกลางทะเล ภาพที่คุณเห็นมักจะเต็มไปด้วยอิสรภาพ การผจญภัย และความโรแมนติก แต่ความจริงบนเรือโบราณไม่เหมือนในหนังเลยสักนิด ชีวิตของกะลาสีเรือในอดีต คือการอยู่กลางทะเลเป็นเดือน บางครั้งก็เป็นปี โดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะได้กลับไปบ้านเมื่อไหร่ บนเรือไม่มีตู้เย็น ไม่มีแพทย์ และไม่มีทางเลือก อาหารหลักของพวกเขาไม่ใช่แค่ปลาอย่างที่หลายคนคิด แต่คือแป้งแข็งๆที่เรียกว่า hardtack แข็งจนสามารถเอาไปเคาะโต๊ะได้ กะลาสีต้องแช่น้ำก่อนกิน และบ่อยครั้งในนั้นมีหนอนอยู่จริงๆ แต่พวกเขาไม่ได้เขี่ยออกหรอกนะคะ เพราะในยุคนั้นหนอนหมายถึงโปรตีน และถ้าอาหารไม่มีหนอนเลย บางคนกลับมองว่ามันเสียจนกินไม่ได้แล้ว เนื้อสัตว์บนเรือถูกหมักด้วยเกลือจนเค็มจัด เพื่อให้อยู่ได้นานหลายเดือน รสชาติไม่สำคัญ กลิ่นไม่สำคัญ สิ่งที่สำคัญคือ มันยังไม่ทำให้ตายในวันนี้ น้ำดื่มยิ่งน่ากลัว น้ำถูกเก็บไว้ในถังไม้ เมื่อเวลาผ่านไป น้ำเริ่มขุ่น มีกลิ่นอับ มีตะไคร่ มีแมลง และบางครั้งถึงกับมีหนอน กะลาสีหลายคนเลือกดื่มเหล้าหรือเบียร์เจือจาง ไม่ใช่เพราะอยากเมานะคะ แต่เพราะความปลอดภัยมากกว่า น้ำสะอาดคือของหายากกลางมหาสมุทร แต่สิ่งที่ฆ่าชีวิตกะลาสีมากที่สุด ไม่ใช่พายุ ไม่ใช่ศัตรู แต่คือโรคที่มองไม่เห็น โรคลักกระปิดลักกระเปิด เกิดจากการขาดวิตามินซี เหงือกเริ่มบวม เลือดออก ฟันหลุด แผลไม่หาย กระดูกอ่อนแรง และในที่สุดก็อาจทำให้เสียชีวิต หลายคนเสียชีวิต ทั้งที่มีเสบียงเต็มลำเรือ แต่ไม่มีสิ่งที่ร่างกายต้องการจริงๆ ชีวิตบนเรือยังเต็มไปด้วยความอึดอัด กะลาสีนอนเบียดกัน แทบไม่มีความเป็นส่วนตัว ทำงานหนักตั้งแต่เช้าจรดค่ำ และถ้าใครป่วยหนัก บางครั้งก็ทำได้แค่นอนรอ โดยไม่มีใครช่วยได้มากกว่านั้น หนังอาจจะเล่าเรื่องชัยชนะ แต่ไม่ค่อยเล่าเรื่องความหิว ความเจ็บป่วย และความกลัวเงียบๆ ของคนธรรมดาบนเรือ นี่คือเรื่องจริงของชีวิตบนเรือโบราณที่ไม่เคยถูกเล่า เพราะมันไม่ได้โรแมนติก แต่มันคือการเอาชีวิตรอดกลางทะเลกว้าง ที่ไม่มีใครรับประกันว่าวันพรุ่งนี้คุณยังจะมีแรงลืมตาขึ้นมา ถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฟียด้วยนะคะ